แม่ครับเขาบอกแค่เกี่ยวกับสันหลังยาว
นะ
กล่าวสวัสดีฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่สันหลังยาวทีวีกับผมสันหลังยาวเช่น เคยนะฮะ
Looks like I missed the party.
ก็มาต่อกันกับ Serious Sam นะ part ที่2
ใช่
อะไรวะเนี่ย
โอ้โห
มันขี้ช้างเลย
มึงขี้ชา
เห็นช้างขี้ต้องขี้ตามช้างผมขี้แป๊บ
ดูศพนี่จะก่อนนะเละ
นั่งขี้แป๊บหนึ่ง
เละมาก
มืดมากอะในเนี้ย
ถ้ายิงถังน้ำมันมันจะระเบิดป่ะวะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะ
อะไรอะ mini secret file อะไรอะ shell เป็นกระสุนลูกซองปะ
ไม่รู้เหมือนกัน ในนี้มันชื่อด่านมันจะเป็น
เลี้ยว
Spider Nest ใช่ไหมรังแมงมุม
Sam, I raised Stein. He's up on the second floor.
ใช่
Sounds like he found the hieroglyphs he was looking for and got his photos.
แต่แมงมืด มากเลย
He's refusing to upload the photos remotely.
ถาม ว่า ผมกลัวไหม
Says we'll get the photos when we get him.
ตอบได้เลยว่า
Tell little Nellie to sit tight. Daddy's on the way.
กูกลัวครับ
Roger that.
กลัวครับ พี่บ๊อบครับ
ครับผม
เชิญครับ
หืม
เชิญครับอย่ามัวนั่งกินข้าวอยู่
ไม่ได้กินข้าวกินเงาะ
อ๋อแล้วศพตัวอะไรวะเนี่ย
อื
<coughs> ในฐานะที่พี่บ๊อบเล่นเกมสยองขวัญได้
ม
เชิญนำเลยครับ
เดินนำไปแล้ว โอ้ armor เพียบเลยสว่างแล้วเนี่ย
เอาเก็บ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  อ้าว
สว่างซะแล้ว
ระว่างฉันและอะไรวะ
ไปทางนู้นไปทางนู้น
เฮ้ยเขาห้ามพกอาวุธเข้าไป
เอาครับ จะ
นี่เครื่องตรวจจับโลหะ
ห้ามเหรอ
<laughs>
ทุบแม่ง <laughs> ทุบแม่ง
ไปดีกว่า
ทุบวืดด้วยนะ
ขวาร้ายซ้ายดี
ไปทางขวาเลยฮะทางขวานี่
โอ้มาแล้วฮะแมงมุม
แมงมุมเหรอ
พี่หนอนเล่นไม่ได้แน่นอน พี่หนอนเขากลัวแมงมุม
รู้สึก normal จะยิงตายยากนะ ยิงสองทีเพราะผมเล่น
อ๋อ
easy มันเล่นยิงทีเดียวไง จะ
อะไรวะ
แซมแม่งบ่นอะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้ แซมแม่งกวนตีนนะเอาจริงๆในเกมนะ
มันปีนได้ด้วยนะระวัง
โอ้ยเหี้ยถ้ากระโดดขึ้นมาจากข้างบนนี่ชิบหายเลย
อ่า ประตูไหนดี
เราเคลียร์ให้หมดก่อน
ไปได้ประตูนี้
เรามาดูสภาพแมงมุมก่อนฮะ ทำไมแมงมุมหน้าหัวมันเท่จังวะ
ไปทางนี้ฮะ นี่ทางนี้เลย
โอเค โอเค โอ้โหรังมันอยู่ตรงนี้เลย
เลือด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 
อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ใหญ่ลุ่ม
เอือตายฮะ
เรียบร้อย ตอนเล่นคนเดียวน่ากลัวกว่านี้อีก
นี่มันเล่นสองคนไงเลยไม่น่ากลัว
มีอีกไหม
โอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมันไต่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 ไต่ไต่
ใช่ใช่มันไต่ได้มันไต่ได้
เกมนี้ต้องอย่าให้พี่หนอนเล่น พี่หนอนนี่วิ่งกระจายแน่นอน
ทำไมเก็บไม่ได้แล้ววะเลือด
เลือดเต็มหรือเปล่า
มันเก็บอันใหญ่ไปได้อะงงเนี่ย
มันเต็มมันเต็ม มันแต่ละด่านมันจะมี limit ว่าเต็มที่เท่าไหร่
อ๋อมันเยอะมันเกิน โอ้โหข้างบนข้างบนข้างบน ข้างล่างก็มีครับ
ลงมาดิ้นแล้ว
ยายายาเก็บไม่ได้
เฮ้ยตรงนี้มีเกาะตรงนี้มีเกาะ
เกาะเพชรเจ็ดสีนะฮะ
มันมีเจ็ดแสง ใครเกิดทันมั้งวะ
แต่ ไอแซมนี่มันกดวิ่งได้ตลอดนะมันไม่
ไม่มีเหนื่อยถึกถึก
เออมันถูก
โอ้โอ้โอ้ย
เอ้ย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 โอ้โห shut up
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
อุ้ย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อ้าวอ้าวโอ้โหโอ้โห มากันทำไมเยอะแยะ
ไอ้แม่งตกใจไอ้ตัวระเบิดอะ
เออตกใจตัวระเบิดเนี่ยแหละไม่ได้ตกใจอะไรหรอก
มาทางถูกหรือเปล่าวะเนี่ย
ถูกแล้วครับถูกแล้วขึ้นไปเลย
เฮ้ยเกาะเกาะ อ้าวเต็มแล้วอะเต็มร้อยโอ้ยเสียงข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ย ข้างบนข้างบนข้างบน ตาย หมดยัง โอ้โห
เฮ้ยมันโอ้โหมีคลอดเพิ่งคลอดเพิ่งคลอด
เอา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  เอ้ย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 โอ้โหเกือบไป
เกมนี้เรียกได้ว่านะฮะศัตรูมารอบทิศเลยทีเดียว
รอบทิศ เฮ้ยไหนวะ เสียงมาจากไหน
ดูบนหัวก็ไม่มี
เฮ้ยนี่ไงบนหัวเลยเนี่ยโอ้โห
โอ้โห มาจากทางนู้นมาจากทางนู้น
ดีนะเห็น ครับ วิ่งไป
จ๊ะเอ๋
มีใครไหม
จ๊ะเอ๋
เหมือน แล้วถ้าเราโคออฟกัน16 คนแล้วมันจะหน้าแซมเหมือนกันหมดเลยเปล่าวะเนี่ย
ไม่มันจริงๆมันมีเปลี่ยนตัวละครได้แต่ไม่รู้เปลี่ยนตรงไหนไง
อ๋อ
ไม่ได้แล้ว co-op 16 คนแม่งน่าจะมัน
น่าจะมัน
เล่นกันแบบเล่นแบบซีเรียสเลยอะ
ซีเรียสเลย
ซีเรียสนี่ไม่ใช่อะไรนะ
โหมดซีเรียสใช่ไหม
ไม่หา กันเองไม่เจอ <laughs> มันเยอะไปเรียกไม่ถูก เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเสียงอะไร
นี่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  โอ้ยพ่นพิษด้วย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ใหญ่ด้วย ตายตายซะ เอา
บน
จากไหนวะ
นี่ไงบนหัว บนหัว
โอ้โห
ตายแล้ว
บนหัวเลย
ตรงนี้เราต้องเข้าทางนี้ เพราะทางนู้นมันตัน
มันต้องเข้าทางนี้แล้วทะลุไปทางนู้นอ่ะ
นี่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 มันมาแล้วนี่
โอ้โห
แมงมุม
อย่าแหยง
เดี๋ยวพี่บ๊อบอย่าแหยงแล้วพี่หนอนเรียกว่าอะไรวะ เฮ้ยเสียงใครอะเสียงใครตะโกนอะ
อะไรเนี่ย เสียงใครโอ้อาโอ้อาเมื่อกี้
โอ้อะกำลังเสียวกำลังเสียว
เสียว
โอ้ยแตกแล้วแตกแล้ว
ชิบหายแล้ว ออกมาทางนี้ฮะ
ไหนอะ พี่วอบอยู่ไหนอ๋อนี่
นี่
ใช่ทางนี้อันนี้มันวิ่งกลับทางเดิม
อ้าว จะ
นี่
ทางไหนวะ
นี่นี่ นี่นี่ประตูนี้
อ๋อประตูนี้
แล้วก็ทางนี้
โอ้มีเลือด
โอ้ลอยโดนลากฮะแล้วก็เจอหนึ่งไข่
เฮ้ยเสียง
เฮ้ยอยู่ไหนวะ ดูบนหัวดิ
มีปะ
นี่ไงตัวยังใหญ่เลย
โอ้โห
แอบเนียนมาก
ตายตายตาย
ตัว
โอ้ หน้าขยะแขยง
ทำไมมันอยู่สกปรกอย่างนี้
เห็นแล้วคลื่นไส้
ใช่อาเจียนจะเป็นลม
โอ้โหเอา
ไอ้
armor บาน ลงอีกแล้วครับ
อันนี้พี่วอปนำฮะเปิดไฟตัวไหนอะเอามันเปิดเอง
มันเปิดเองมันเปิดเอง
แซมฉลาดไว้ไม่ต้องกดไม่ต้องสั่งให้เปิดเปิดเองได้ ดีมากแซม
ทางไหนเอาทางนี้
อีมืดๆอย่างนี้ผมโคตรกลัวเลยอะ
แม่ง
ใครโทรศัพท์มา
เดี๋ยวผมนำให้
แล้วข้างหลังเนี่ยไม่มีอะไร
มีโทรศัพท์ครับ
โทรศัพท์ใครวะ
คัตซีน
นั่นน่ะลังเป็นร้อยเลย โทรศัพท์ใครมันดังมาตอนนี้
ฮัลโหล
Professor, you've got to get us that data.
Quinn, it's me. Stein didn't make it.
วินนี่ฉันเอง
Shit.
ตาลสเตนทำ ไม่ได้
Did you find his phone?
โถ่เว้ย แล้วทำไมถึงหา
You mean the phone you just called?
โทรศัพท์เจอ
Right.
ก็มึงเพิ่งโทรมา เนี่ยเออถูกนะ
He should have pictures of hieroglyphs that haven't been deciphered on there.
เขาเอา
You've got to upload those to us right now.
รูปของ อะไรวะ
Then you can head to the emergency extraction point.
แล้วก็ไปอัปโหลดที่ไหน ไม่รู้
Copy that.
โอเครับทราบ มาแล้วฮะรับทราบ
โอ้โห มีไอตัวไม่ได้รับเชิญเดิน
พี่วอปเอาโอ้แล้วอยู่กลางวงเลย
กลางวงนี่ก็คือต้อง ถ้ายิงทีหนึ่งนี่มันออกมาหมดเลยนะ
หนึ่ง เดี๋ยวหันคนละด้านเอาติดมุม
อ๋อ อ่านคนละด้าน อ่ะ
หันคนละด้านหนึ่ง
หนึ่ง
เอาแล้ว
สอง
โอ้โหใจเย็นๆดิลูกพี่
โอ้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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหแม่งน่ากลัว
หมดยัง
ยัง เมื่อกี้มันมีตัวใหญ่ด้วยนี่ เฮ้ย
เฮ้ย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 โอ้โหโอ้โห
โอ้โหตกใจ
อืม
พี่ว่าคิดดูดิถ้าเป็นเราจริงๆถึงเราจะมีปืนขนาดนี้แล้วก็ไม่กล้าสู้
แม่งขยะแขยง ดูไอ้เพี้ย ตายซะมึง โอ้ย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 ตัวใหญ่มาตัวใหญ่มา
โอ้โหตัวเหี้ยนี่มา
โอ้โอ้กระโดดกระโดด ตายซะตายซะ
เฮ้ย
ขบวนขบวนขบวน
เหี้ยมัน
มันบั๊กมันบั๊ก หมดยังหมดยัง
บักมีบักปีนมันบักไต่ผนัง
อ่า เฮ้ยเสียงอะไรวะ
มันยังไม่หมด
โอ้บนหัวกูนี่แหละ
<laughs>
แหม หาตั้งนานเล่นซ่อนแอบ อุ๊ย ตายซะ เลือด
เฮ้ยเสียงโอ้
โอ้โห
โห
โอ้
โอ้โห
โอ้ ตกใจ <laughs> แล้วทำไมเก็บเลือดไม่ได้
เดี๋ยวทางนี้ไปไหนเนี่ย
ไปไปไป
เลือดเต็มอ่ะมันขึ้นว่า health full อ่ะ
ทำไมเก็บยาไม่ได้วะ เอาเหรอ
เฮ้ยเสียงตัวอะไรวะ โอ้
โอ้โห ตายไส้เวน
รอให้กูเดินไปใช่ไหมเนี่ย มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว แม่งมาเรื่อยๆเลยหมดยังวะ มายิงแม่งให้หมด อุ้ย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 
พี่วอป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 ช่วยด้วยช่วยด้วย
ที่ไหน
อยู่ตรงนี้แหละ
หาไม่เจอ
ไอ้ยี่มันเยอะไปอ่ะ
เออ
ไอ้อุ้ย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 โอ้โหอยู่บนหัวเลย
อุ้ยอุ้ยอยู่ไหนวะ
อยู่บนหัวตายแล้วตายแล้ว ข้างหลัง
เราต้อง ไหนครับ
หมดแล้วหมดแล้ว เอ้ายังไม่หมดอ้าว
ยังไม่หมดยังไม่หมดใช่ไหม
ลังไหนแตกอีก
เออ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 
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไหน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 
มันโผล่มาที่ตีนเลยเมื่อกี้
หมดยัง
เหมือนยังได้ยินเสียงอ่ะ มันไต่
บนหลังคาปะวะ
อยู่บนหัวอยู่หรือเปล่า
ไม่มีอะไม่เห็นเลย
ได้ยินเสียงอ่ะ
เออ
ดูดีๆดูดีๆ
นี่ไง
ลงมากับสไปเดอร์แมน โอเคฮะหมดแล้ว
แล้วทำไมเก็บ
เสียงใครร้องวะ
เออใครร้อง ทำไมเก็บยาไม่ได้วะ
ดูแมงมุมดิ้นแมงมุมดิ้น ชักดิ้นชักงอ
มองไม่เห็น
มันกลนมันหลับ ไม่มีระเบิดบ้างเหรอแบบปลาแล้วไปหมดเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอเวนนี่ไอเวนนี่
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยปืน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 
ปืนปืนปืน ช็อตกันครับ
แหลมเลย
อืม
ตัวละนัดพอ
มีอยู่10
เดี๋ยวผมขอใช้ปืนพกก่อน มันมีแค่10 นัดเอง
ทำไมเก็บ
มาแล้วฮะตัวใหญ่ตัวใหญ่ วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ไหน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 
วิ่งมาแล้ว
เอาแม่งบั๊กแม่งบั๊ก
วิ่งมาแล้ว ไม่มันไม่ได้บักมันโดนยิงแล้วมันจะชะงัก
อ้าวเหรอทำไมพี่เห็นมันจมดินมา
อันนั้นบัก
<laughs> ไหนมียาอีกไหม
แอบเนียนเลยนะ โน่งไงยาแดงๆ โอ้โห
อุ้ยโอ้โห
โอ้โห
ตรงหน้ากูเลย เออมันไปเก็บไม่ได้วะงงว่ะ
ไม่รู้ดิ
เก็บได้แต่ขวดเล็ก
ขวดเล็กแบบ
บั๊กบอกว่าวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันผมว่าเก็บไม่ได้นะขวดใหญ่
เออทำไมเก็บไม่ได้
เมื่อไหร่เราจะออกจากที่นี่วะ
นั่นดิ
แม่งหลอนเหลือเกิน
ดูบนหัวด้วยมีเปล่า ไม่มี
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อุ้ยโอ้ย
โอ้โห หัวแตกไปสิ
อะไรวะ
กระสุนจะหมดแล้วเนี่ย โอ้โหไม่วับ
โอ้ ไอเวนเอ้ยเต็มหน้ากูเลยตกใจหมด เลือดเหลือ93มันเนี่ย
โอ้โห
โอ้โอ้โอ้มาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ถ้ามึงจะโผล่มาอย่างนี้นะ เฮ้ยข้างในมีอะไรวะ
ของครับ ตายซะ
นี่เรียกได้ว่ามาทีที
จะถี่ไปนะ เก็บได้แล้ว เฮ้ยเสียงใครวะเหี้ยหลอนว่ะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โอ้โอ้
ไอ้พวกที่มันใช้กระสุนที่มันใช้ช็อตกันไง โอ้เป็นฝูงเลย
ตายซะ
เฮ้ยพวกนี้ดอกกระสุนปืนพี่ว๊อป
โอเค
ตรงนี้เลือดตรงนี้เลือด เสียงใครวะ
ใคร
นี่ไงเป็นฝูง
ตายซะไอเวน
โอ้โห มีเป็นกองร้อยฮะเรียกได้ว่ากองร้อย
กองร้อยเหรอกองร้อยเหรอฮะ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
นี่เนี่ย สวัสดีสวัสดีสวัสดี
ตอนนี้ฮะไม่มีชีวิตไม่มี limit ชีวิตเกินร้อยละ M150
เกินร้อย
เหี้ยตกใจ
เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรโอ้มันยิงมามันยิงมา
อุ้ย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  ผมว่าใช้ปืนพกเราจะแม่นกว่า
ไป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 
ลองเคลื่อนที่แบบวิธีการโผล่ฮะ มันยิงเข้าเต็มหน้าเลยวิธีการโผล่ มีแมงมุมด้วย อะไรเหลืองๆวะเนี่ย ออกกระสุนกระสุน
กระสุนกระสุน หมดยัง
นี่ไงยังไม่หมด
สวัสดี
ตกใจ อุ้ยนู่นนู่นนู่นนัวนัว
โอ้แม่งเยอะแม่งเยอะ
ตรงนี้เลือดตรงนี้เลือด
ตายซ้ายเวน
อุ้ยอุ้ยโอ้ย
โอ้โห reload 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 reload
นี่ตรงนี้เก็บยังเนี่ยตรงนี้เก็บยัง
reload
นี่ข้างหลังนี่เก็บยัง
ไหนครับ
น่ะข้างหลัง
ยังเลย โอเคได้ละ
ผมเดินเข้ามาแล้วนะ
เกลาะเกลาะเกลาะ ได้แล้ว
โอ้โหเยอะว่ะ
ไหน
เยอะไปแล้ว
เยอะเหรอฮะ เยอะเหรอยิงเฉียวๆยังตายอ่ะ
เยอะๆตาย แสดงว่า
แล้วใครยิง
แสดงว่าอย่างกับไม้จิ้มฟันเลย ได้ยินเสียงแมงมุมว่ะ
ใช่ได้ยินเสียง
ไม่ใช่แมงมุมแล้วแมงยิงมาเต็มหน้าเลย
หมดยัง
เก็บเก็บเก็บ
เฮ้ยเดี๋ยวขอเอากรอบแป๊บ กรอบตรงนี้ยังไม่ได้เอา80ครับ
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
ไหน
อะไรผงดำๆหล่นลงมาน่ะ ไม่รู้ไปดีกว่า
คงเป็นรังแคใครป่ะครับ
รังแคมันสีขาว
อ๋อ
ข้างหลังข้างหลัง ตรงนี้ก็เกาะนะ
อ่า ไปครับถึงน่าจะถึงบอสแล้วล่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
มีบอสแล้วเหรอ
เนี่ยแหละ
Man,
นี่ไง
ตัวอะไรวะเนี่ย
you're ugly.
แซมบอกแม่งอยู่น่าเกลียดมากบอสเหรอ
ใช่ใช่โอ้โหย
บอสใช่ไหม บอสอุ้ยแม่งยิงปืนได้ด้วย
อืม
ดีนะเรามากันสองคนมีตัวล่อ
เอ้ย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 แล้วทำไมกูออกมาอย่างนี้
เฮ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
อืม อืม
เราต้องอยู่กันคนละฝั่งคนละฝั่ง
อืม แววอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนตบโดนตบ โล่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 
อุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหถ้ามึงจะยิงขนาดนี้นะ
หมอบ อืม ยิงขนาดนี้เหรอ
มาเล่นซ่อนแอบเล่นซ่อนแอบเล่นไล่จับกันไหม
ยิงขนาดนี้เหรอ โอ้โอ้ reload reload ใจเย็น reload reload นะบอกว่า
โอ้โอ้เดี๋ยวหลบหลบหลบเอา
reload ใจเย็นเย็น
โอ้ผมจะเอาค้อนไปทุบมันทำไมวะ
ใจเย็นเย็น ก็จะ
That's gotta sting.
แม่งเป็นศพละ
โอเคตายโหงมาแล้วโอ้
เดี๋ยวจบ part นี้เราพักกันก่อนไหมโอ้โหอะไรวะ
อะไรวะเนี่ย
อือหือ
อืม
จบ part นี้เดี๋ยวเราพักกันไว้
โอ้
part หน้าดีกว่า
ใช่ใช่
ไว้อัดวันอื่น
เอ
โอเคฮะ
อ่า
จบแล้ว ก็ ไปเจอกันใหม่ part หน้าครับผมนะฮะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน
ครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ด้วย
ใครชอบก็ขอเข้ามาได้ ไปครับสวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับ
ถ้าคุณกำลังมองหาร้านขายเกมแท้คุณภาพดี ราคาประหยัดที่เยี่ยแล้วแล้วก็ต้องนี่เลย Noggin Gaming Store ไม่ว่าคุณจะใช้บัตร ATM ของธนาคารใดกสิกร TMB กรุงศรีกรุงไทยก็โอนได้ หรือจะเป็นระบบเติมเงินเอาใจเด็กๆด้วยบัตร True Money และ One Two Call เมื่อคุณสั่งเกมและแจ้งชำระเรียบร้อยแล้ว เราจะจัดส่งเกมผ่านรูปแบบ Steam Gift ไปที่อีเมลของคุณ ภายในเวลา 16.30 ถึง 21.30 ของทุกวัน แล้วอย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับที่ Noggin Gaming Store